สวัสดีครับกลับพบกับกรอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นการดูดวงกันในหัวข้อการงานของคุณในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ เช่นเคยครับมีหน้าไพ่มาให้เลือกทั้งหมดสามใบนะครับ ใบที่หนึ่งพระแม่คงคา ใบที่สองพระนางสุพรรณมัจฉานะครับ แล้วก็ใบที่สามพระนางเบญจกัลยาณีนะครับ ใช้สัญชาตญาณนะครับ แล้วก็ intuition ดึงดูดหน้าไพ่ที่ตรงกับคุณมากที่สุด พร้อมแล้วไปฟังคำทำนายกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งพระแม่คงคานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่านี่ใช่เรื่องราวของคุณหรือเปล่านะครับว่าการงานในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าของคุณนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับสามใบนี้ขออนุญาตเป็นการเช็คพลังงานก่อนสามใบถัดมาฮะอ่าเป็นเรื่องของแล้วงานหนึ่งเดือนข้างหน้าของคุณเป็นยังไงบ้าง มีแววอะไรไหมนะครับ แล้วก็ไพ่รูนหนึ่งใบนะฮะอืมโอเค ใบที่หนึ่งครับความไม่เที่ยงนะฮะ ใบที่สองนางโมรานะครับ ใบที่สามขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยอืมนะครับ ก็ใบที่หนึ่งเลยครับ ได้ความไม่เที่ยงนะฮะ ก็ใครบางคนครับคุณอยู่ในหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคงดีนะครับ ก่อนมองอย่างนี้ก่อนนะฮะ มั่นคงดีแต่ตัวของคุณเองนะครับ หรือใครบางคนในที่นี้คือไพ่ขึ้นมาเตือนเลยครับว่าอาจจะต้องเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีครับ อาจจะต้องเป็นคนใหม่นิดนึงในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่งานที่ทำอยู่อะครับ หรือว่าตัวของคุณเองครับ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีความรู้ความสามารถนะฮะ มีออร่าของความแบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ด้วย ติดเรื่องเดียวเลยคือเราเป็นคนที่หามาได้มากก็ใช้เยอะนะครับ ของมันต้องมีอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็มีการแบบใช้จ่ายอะไรออกไปค่อนข้างเยอะโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความมั่นคงในระยะยาวมากนัก นั่นหมายความว่าแสดงว่างานที่คุณทำหรือสถานะของคุณเองครับ เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยได้เดือดร้อนเรื่องเงินมากนัก คือมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ แต่มันอาจจะเดือนชนเดือนบ้างนะครับ หรือชุดเดือนชนเดือนมาตลอด มีหนี้บัตรเครดิต เงินเดือนมาคือจ่ายบัตรเครดิตหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือเก็บอะไรประมาณนี้นะฮะ ใบนี้ขึ้นมาก็เลยเตือนเลยว่าเออเนี่ยตัวของคุณคือต้องโฟกัสเรื่องของการออมทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะครับ สอง ได้นางโมรานี้ฮะ เป็นคนใจใหญ่นะครับ หมายถึงว่า เอ่อ คนใกล้ตัวครับ เพื่อนฝูง ลูกน้อง เพื่อนรัก ใครก็ตามนะครับ เอ่อ ไปไหนมาไหนคือเราแบบ happy ครับ คุณเป็นคนที่แบบว่าใครบางคนคือชอบทำบุญด้วยครับ แล้วก็มากเกินไปหน่อย จนกระทั่งว่าติดเป็นนิสัยอย่างเช่นไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยครับ ก็เฮ้ยแกไม่เป็นไรวันนี้แบบฉันมีฉันอยากเลี้ยง อะไรประมาณนี้นะฮะ หรือไปเจอน้องนะครับในทีมเขาแบบ เอ่อ ทำนั่นทำนี่อยู่ก็รู้สึกอยากจะซื้อชานมซื้อนั่นซื้อนี่ไปให้ จริงๆทำได้ครับ แต่ใบนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันว่าเออมันอาจจะต้องลดลงบ้างนะครับ ให้ให้ได้แต่พอดี ให้มากไปก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะฮะ ก็สื่อถึงว่าการงานของคุณนะครับ ปัจจุบันนี้คือใครบางคนอาจจะต้องรับบทหนักนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการเจรจาต่อรองกับในองค์กรเองนะฮะ แต่ก็มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับ เออ แต่ก็มันเป็นดาบสองคมครับ คือคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งโดดเด่นมาก หรือว่าเป็นคนที่หัวหน้าหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ ผู้บังคับบัญชาเนี่ยให้ความไว้วางใจค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีใครในองค์กรที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจบ้างก็ได้ หรือคุณเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมองคุณแบบผิดๆนะครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เปิดกันต่อเลย ได้พระพฤหัสบดีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ โอ้โห พระแม่ลักษมีนะครับ และไพ่รูนนะฮะ เรื่องแย่ๆอะไรมันกำลังจะผ่านไปแล้วนะครับ เนี่ย เรื่องที่บอกมาข้างต้นเมื่อกี้นะ ความอึดอัดใจนะฮะ การเจรจาต่อรองอะไรที่มันค่อนข้างจะ เอ่อ อยู่ในสถานะที่คุณรู้สึกเหมือนโดนกดดันนะฮะ ไม่ชอบที่จะอยู่สถานะนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันกำลังจะผ่านไปนะครับ ใบรูนนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ พระพฤหัสขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะบอกว่า เอ่อ ภายในหนึ่งเดือนนี้นะครับ หน้าที่การงานของคุณจะเหมือนกับ ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรครับ เอ่อ ความช่วยเหลือจากตัวคุณเอง จากญาณภายในของคุณเองครับ อย่างที่บอกไปว่าคนกองนี้คือมีญาณบารมีอะไรบางอย่างค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วยนะฮะ ใครบางคนคือปฏิบัติมาตลอดนะครับ ส่งผลให้ เอ่อ ปัญหาใดๆก็ตามที่เผชิญอยู่ณตอนนี้ครับ จะได้รับทางออกนะครับ จะได้เจอกับ โซลูชัน หรือแนวทางการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะครับ งานของคุณก็เลยจะประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นนะครับ ใครที่ติดปัญหาเกี่ยวกับเนื้องานนะครับ สอง ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมานะครับ อันนี้โดด เอ่อ ท่านก็จะโดดเด่นในเรื่องของใครที่ทำงานเป็นเซลล์นะฮะ หรือเกี่ยวข้องกับการขาย เป็น content creator หรือเป็นคนที่หารายได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ออฟไลน์ ธุรกิจส่วนตัว ฟรีแลนซ์ หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะครับเอ่อ income หรือว่ารายได้ในช่วง หนึ่ง เดือนต่อจากนี้ไปอะครับ แบบค่อนข้างฟูมากๆเลย ใครในที่นี้นะฮะที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรมีโปรเจกต์ที่จะเปิดตัวอะไรใหม่ๆ หรือมีแคมเปญใหม่ๆ หรือสร้างสรรค์อะไรครับที่มันเป็นตัวของคุณเองครับ ดูจะทำได้ดีมากด้วยแล้วท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาครับว่ามันจะดึงดูดผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมายนะครับ ดึงดูดรายได้อะไรเข้ามาค่อนข้างดี แต่ขอให้อยู่บน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร พระเทพรัตน์ขึ้นมา หมายถึงว่าความรู้ความสามารถของเรานะครับ ว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่เราแบบมีใจให้กับมันจริงๆนะครับ แบบว่ามีความโดดเด่นใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปนะฮะมันขึ้นไกลๆว่าเหมือนความคิดสร้างสรรค์ผสมปนอยู่กับทักษะ skill ของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อ ใครที่เป็นเซลล์นะฮะ เดือนนี้ถัดจากที่ได้ดูคลิปนี้ หนึ่ง เดือนเป็นต้นไปครับ ดูเหมือนจะหวังยอดเท่าไหร่ก็คือจะได้เท่านั้นนะฮะ ดูจะสมหวังเพราะว่าความสามารถในเรื่องของวาจาการสื่อสารสมองค่อนข้างคิดประมวลผลอะไรค่อนข้างไวครับ เดาทางลูกค้าถูกอะไรประมาณเนี้ย คือดีนะครับ ท้ายสุดครับพระแม่ลักษมีขึ้นมานะฮะว่าการเงิน เอ้ย การขออภัยครับ การงานต่อจากนี้ไปหนึ่งเดือนของคุณดูจะราบรื่นขึ้นแล้วนะครับ ใครที่ติดขัดอะไรอยู่ก็ตามนะฮะ ตามพลังงานที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ก็ เอ่อ มันจะเหมือนกับค่อยๆพลิกร้ายกลายเป็นดีในอีกหนึ่งเดือนนี้ แต่เรื่องของรายจ่ายเห็นไหมฮะ ถ้าไม่เก็บนะครับ คือมือนี้จ่ายตลอดครับ นั่นหมายความว่าอะไร คืออย่างที่บอกไปว่าใครบางคนตรงเนี้ยเป็นคนใจใหญ่ชอบทำบุญชอบเลี้ยงน้องชอบเลี้ยงเพื่อนชอบแบบจ่ายเยอะกว่าคนอื่นเขาอะ คือมันจะจ่ายออกเหมือนเดิมเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องหักห้ามใจครับ เอามาเก็บนะฮะ เก็บเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีครับ ตัวของคุณเองในเรื่องของการงานก็ดูเป็นอะไรที่ไม่มีอุปสรรคแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะ บอกไว้เลยนะครับ เชื่อว่าใครที่เข้ามาดูนะครับ ด้วยความบังเอิญหรือว่าตั้งใจก็ตามแล้วเลือกกองนี้เนี่ย งานนะครับจะไม่มีอุปสรรคแล้วนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากบอกมานะฮะ ก็พร้อมที่จะปัดเป่านะครับ เพราะใบนี้หมายถึงการที่ เอ่อ เนี่ยฮะ มันคือเหมือนกับฟ้า ฟ้าใหม่แล้ว เรือชูชีพครับ เหมือนคุณผ่านมรสุมอะไรแบบออกมาแล้ว แล้วคุณคือผู้รอดชีวิตนะครับ อาจจะสูญเสียอะไรไปบ้างนะครับ แต่ยังเก็บรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนเลย และพร้อมที่จะไปเจอกับโอกาสใหม่ๆ ดินแดนใหม่ๆ ความหวังความสำเร็จใหม่ๆ รอคุณอยู่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับ ว่าการงานของคุณในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าดูจะไม่อยากใช้คำว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันเปิดทางสุดๆเลย มันมีแสงสว่าง มีรายได้เข้ามา มีความสำเร็จอะไรรอคอยของคุณอยู่ ขอให้คุณนะครับ เป็น ตามนี้เลยฮะ เหมือนเทพพฤหัสนะครับ ดำเนินกิจกรรมใด ดำเนินกิจการงานใดก็ตามขอให้ใช้สติปัญญาสัญชาตญาณนะครับ แล้วก็ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เนี่ยให้เต็มที่นะครับ และทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี อย่าลืมนะครับว่าใบนี้คือกองนี้เนี่ยสำคัญเรื่องของสติเท่านั้นเลยนะครับ แล้วจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นครับ ถ้าฟังแล้วชอบและใช่นะครับ ก่อนก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปดีๆถัดไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะครับ พระนางสุพรรณมัจฉา โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าพลังงานของคุณกองนี้เป็นอย่างไร นี่ใช่ไพ่ของคุณหรือไม่นะครับ ก่อนจะหยิบมาสามใบนะครับ อันนี้จะเป็นสามใบที่แทนพลังงานของคุณนะฮะ สามใบถัดมาครับ เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวข้องกับการงานของคุณนี่แหละในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ แล้วก็ขออนุญาตเปิดไพ่รูนอีกหนึ่งใบนะฮะโอ้เขาบอกให้สองใบเลย กล่องนี้ตั้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดใบที่หนึ่งกันก่อนเลย พระทักษะนะครับ หนุมานกับนางเบญจกาย พระขันธกุมาร <coughs> ขอโทษครับ ไอดังมาก โอเคครับ ก็เพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะครับ พลังงานของคุณกองที่สองครับ พระทักษะขึ้นมาหมายถึงว่ามี challenge อะไรบางอย่างที่เผชิญอยู่ตอนนี้เลยครับ รู้สึกว่าตัวเองต้องพัฒนาครับ อาจจะไม่ใช่การบอกตรงๆนะครับ อย่างเช่นถ้าใครทำงานบริษัทนะฮะ อาจจะไม่ได้แบบว่าเจ้านายมาพูดตรงๆกับคุณหรอกว่าแบบคุณต้องพัฒนาสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่มันมีสัญญาณมาว่าแบบเออมีความเหมือนกับไม่ได้แบบพึงพอใจในผลงานของคุณนะตอนนี้มากสักเท่าไหร่นัก มีความคาดหวังที่จะให้คุณแบบ upskill เพิ่มเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ใครบางคนก็คือทำงานตัวเป็นเกลียวแล้วฮะ คิดหัวจะแตกแล้วอะไรประมาณนี้ กับงานตรงหน้านะครับ สองหนุมานกับนางเบญจกายครับ ก็คือเอ่อมีความแบบว่าวุ่นวายค่อนข้างเยอะในที่การงานนะครับ มีเรื่องให้ต้องจัดการหลายอย่างมาก multitasking มากเลยนะครับ แล้วก็เอ่อบางอย่างก็ทำได้ดีครับ บางอย่างก็อาจจะมีหลุดๆบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณหนึ่งคนครับ รับผิดชอบอะไรค่อนข้างเยอะมาก และพระขันธกุมารขึ้นมาอีก เพื่อที่จะบอกว่าคุณเป็นนักสู้นะครับ คือ พระขันธุมารนะเป็นตัวแทนของความที่แบบเป็นคนที่อาจจะดูเด็กนะครับ ดูเขาเรียกว่าอะไรวัยวุฒิอาจจะไม่ได้โต แต่คุณวุฒิค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์นะครับ มีความรู้ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะมาก นะครับ แล้วก็ มี skill ในเรื่องของการ management อะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะซ้อนกลับไปที่คนที่เลือกกองที่ สอง นี้นะครับ เออว่า เนี่ยใช้พลังงานของคุณหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะฮะคนที่เลือกกองที่ สอง ก็คือ งานที่เจอตอนนี้คือเหมือนต้องเจอ challenge นะครับ แล้วก็คุณทำมันได้ดีแล้วนะครับไพ่พระขันธกุมารขึ้นมา ขอให้ อดทนสู้ไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ เปิดใจนะฮะรับฟังความคิดเห็นคำแนะนำจากคนรอบข้างด้วย แล้วคุณจะผ่านไปได้ครับ เพราะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ คุณมีคนรอบข้างคอย support คอยเป็น guideline ให้กับคุณอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการงาน ขอแค่เปิดใจนะวาง อะไรบางอย่างในตัวลงนะครับ แล้วก็เปิดใจรับฟังมากขึ้น ความไม่เที่ยงนะครับหนุมาน พญายมราชนะครับ ไพ่รูนะฮะ อืม อยู่ในช่วงงานใน หนึ่ง เดือนต่อจากนี้ไปอะครับ ของเพื่อนๆที่เลือกกอง กองนี้นะครับ กองที่ สอง นี้ เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะครับ น่าจะเรียบร้อยขึ้น นะครับ มันอยู่ในช่วงของการ transformation ครับ หนึ่ง เดือนต่อจากนี้ไปอะครับ ใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างกดดันอะไรเงี้ยครับ คือเป็นเดือนที่ ไพ่ขึ้นมาว่าสู้ๆนะครับ ต้องใช้ทั้งสติสมาธิปัญญานะฮะ แรงกายแรงใจอะไรคุณต้องพร้อมนะครับ เพราะ มันเป็นช่วงเหมือนการลอกคราบครับ มันเหมือนการที่คุณเองจะต้องค่อยๆแบบระแวดระวัง ระแวดระวังอะครับ มันเหมือนกับ เอ่อ เหมือนปูแล้วกันครับ ที่เขาเรียกว่าอะไร ปูมันก็ต้องมีการแบบว่าเปลี่ยนกระดองลอกคราบมาแล้วมันจะเป็นปูนิ่มอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ที่เทียบเพราะว่าช่วงเวลา หนึ่ง เดือนตรงนี้ครับ ดูจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเซนซิทิฟสำหรับคุณมากนะ เพราะมันกำลังลอกคราบออกมาแล้ว แล้วก็ผิวหนัง ถ้าเทียบกับปูนะ ผิวหนังของปูคือมันยังไม่มีกระดองใหม่ มันยังไม่มีตัวเซลล์ที่เป็น ชั้นแบบเปลือกของมันนะครับ มันเลยค่อนข้างที่จะโดนอะไร นิดอะไรหน่อยได้ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ในช่วงที่คุณจะต้อง ประคองสติไว้ดีนั่นคือเกราะกำบังของคุณนะครับ เพราะไพ่ขึ้นมาเลยตั้งแต่ความไม่เที่ยง นะครับ อันนี้โฟกัสไปที่ กลางไพ่นะครับ มันหมายถึงการมีสมาธิมีสตินะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ตามความเป็นจริงนะครับ ตามสัจธรรม แล้วก็ การงานของคุณดูต้องอาศัยในเรื่องของความนิ่งนะครับ ความใจเย็นค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ความไม่หุนหันพลันแล่นนะครับ รวมไปถึงการปล่อยวางด้วยนะครับ ปล่อยวางอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถ control ได้นะครับ หรือ ปล่อยวางอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเกิน scope ของเราอาจจะไม่ได้ดังใจเรานัก นะครับ แต่ก็พยายามแบบว่า weight ให้ดีระหว่างข้อดีข้อเสียของงานที่เราทำอยู่ตอนนี้ อันไหนมันดี อันไหนมันเสียอะไรเยอะกว่ากันนะครับ พญายมราชขึ้นมาครับ เพื่อที่จะบอกว่า เอ่อ คนกองนี้ครับ ดูค่อนข้างจะเป็นคนที่ทำบุญแล้วเห็นผลเร็วนะครับ แต่ในทางกลับกันนะฮะ ต้องเตือนก่อนเลยว่า คุณเป็นคนที่ถ้าแตะไปในทางไม่ดีนิดนึงก็ตามครับ มันก็จะส่งผลเร็วเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ทำ เอ่อ ดีมาตลอดแล้วนะครับ อาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น จิตใจเมตตาไม่คิดเอาเปรียบใครไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไม่คิดให้ร้ายอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นพลังบวกที่จะคอยผลักดันให้คุณนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะคนกองนี้คือใครที่พยายามหมั่นรักษา คุณธรรมในใจหรือว่าพยายามปฏิบัติตนให้อยู่ในเขาเรียกว่าแสงสว่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดีมากนะฮะ พญายมราชขึ้นมาว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้เร็วขึ้นไม่ถึงหนึ่งเดือนนี้แน่นอน นะครับ ใบนี้ขึ้นมาในเรื่องของความ เอ่อ สงบนะครับ ความนิ่งอยู่กับตัวเองนะครับ ใครที่ทำงานค่อนข้างหนักนะฮะ ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าอาจจะต้องหาเวลาพักผ่อนกับตัวเองบ้าง พักผ่อนในที่นี้คือไม่ใช่ออกไปเที่ยวคาเฟ่ ออกไปเดินห้าง ออกไปช้อปปิ้งนะครับ แต่มันคือการหาสถานที่สงบนะครับ ปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองบ้าง อยู่กับห้องนะครับ หรือออกไปสวนสาธารณะ หรือไปวัด ไปไหนก็ได้ที่มีที่เงียบๆให้เรานั่งอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ไม่ต้องแบบเดินไปไหนเยอะแยะ ใบนี้นะครับ ใบสุดท้ายมันคือการ transformation คือการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคุณคนใหม่นะครับ ใครบางคนที่เข้ามาดูกองกองนี้ครับ คุณอาจจะรู้แล้วด้วยซ้ำไปว่าคุณมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง และคุณพยายามปรับปรุงตัวมันอยู่ เอ้ย ขออภัยครับ ตัวคุณเองอยู่ นะครับ ให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นคนใหม่ที่มีวุฒิภาวะแข็งแกร่งขึ้น เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ใบนี้คือไม่สงสัยในเรื่อง skill ความสามารถใดๆเลยครับ แต่พลังงานของคนกองนี้ครับ การ transformation มันคือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแนวคิด อุดมคติในเรื่องของการทำงานนะครับ หรือในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ คอนเซปต์ เกี่ยวกับงานอะไรประมาณนี้นะฮะ ที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือ transformation ในช่วงนี้ เพื่อที่จะทำให้คุณมี identity หรือตัวตนคุณคนใหม่ที่ คุณส่องกระจกแล้วคุณรู้สึกแบบเนี่ยฉันคนใหม่ที่รู้สึกนิ่งขึ้นมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เราคนเก่าแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นงานใน หนึ่ง เดือนข้างหน้านี้ก็ เป็นกำลังใจให้กับคนกองที่สองนี้นะครับ ขอให้ เอ่อ เจอนะครับ ตัวตนคุณคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็งานนะฮะที่กำลังจะเข้ามาตอนนี้นะครับ ขอให้ เอ่อ อดทนสู้ไปให้ผ่านโปรเจกต์นี้หรือผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับ อืม เพราะว่า เอ่อ เชื่อเถอะครับว่าถ้าเหมือนกับมันไม่มีบารมีไม่เกิด นี่คือ challenge บททดสอบของคุณนะครับ คุณจะผ่านไปได้ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก แต่อย่า เขาเรียกว่าอะไรครับ คือใบกองนี้คือขึ้นมาเตือนก่อนเลยว่า อย่าแบบว่าใช้สูตรลัดคือ โอ๊ย ไม่โอเคแล้วลาออกกด กด exit เลย Game over นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะไม่ผ่านด่านเหล่านี้ไปอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะต้องเจอด่านนี้อีกในอนาคตก็เป็นได้นะครับ แต่ผ่านไปได้แล้วมันจะดีกับตัวคุณเองนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนกองที่สองนะครับ ถ้าฟังแล้วชอบและใช่ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะครับ พระนางเบญจกัลยาณี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพลังงานของเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในช่วงนี้นะครับไปที่สองนะครับ สาม สามใบนี้จะเป็นพลังงานของคนเลือกกองที่สามนี้นะครับ แล้วก็อีกสามใบนะฮะจะเป็นเรื่องราวหน้าที่การงานของคุณในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับขอไพ่รูนนิดนึงนะฮะใบนี้ครับใบนี้โอเคสองใบนะฮะขออนุญาตใช้สองใบเดี๋ยวขยับมาโอเคครับมาเปิดกันเลยใบที่หนึ่งครับขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยใบที่สองพระศิวะนะฮะใบที่สามพระพุทธอืมเรื่องงานนะครับของคนที่เข้ามาเลือกกองที่สามนะฮะเอ่อใครบางคนที่เข้ามาดูกองนี้ครับคุณอาจจะมีเกณฑ์เล็งงานที่ใหม่เอาไว้หรือมีเกณฑ์อยากไปเรียนต่อนะครับก็ดูเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับไปได้เลยอันนี้ขึ้นมาโดดเด่นมากนะฮะเรื่องที่สองคือใครที่ทำงานอยู่นะครับก็ได้ขุนแผนนางพิมพิลาไลยและพระศิวะครับหมายถึงว่า งานที่คุณทำอะครับ ดูค่อนข้างที่จะไม่ใช่เป็นงานที่เหมือนอยู่กับตัวเองอย่างเดียวอะครับ หมายถึงไม่ใช่งานด้านไอที ไม่ใช่งานที่แบบว่ารีโมตจากบ้านได้ หรือว่าไม่ใช่งานที่นั่งโต๊ะแล้วอยู่เงียบๆคนเดียวครับ มันมีการประสานงาน มันมีการต้องเจอผู้คน มันมีการต้องออกไปสื่อสารนะครับ อาจจะเป็นงานแบบ pitching งานพบลูกค้าหรืองานใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่ต้องแบบว่าเจอผู้คนมากมายนะครับ หรือประสานงานในองค์กรนะครับ ปัจจุบันนะฮะก็ตัวของคุณเองก็ดูจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลย เป็นที่รักใคร่เป็นที่เอ็นดูของเพื่อนร่วมงานของหัวหน้างานนะครับ รวมไปถึงตัวคุณเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่ค่อนข้างที่จะ strong มากทั้งในเรื่องของ soft skill และ hard skill นะครับ ดี พระพุธขึ้นมาอีกครับว่าก็ผลงานในตอนนี้ของคุณเองค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะครับ หรือว่าอยู่ในจุดที่ก็คุณรู้สึกชอบตัวเองณปัจจุบันนี้ครับ คือทำงานปัจจุบันนี้รู้สึกแบบต่อให้เจอเรื่องอะไรก็ตามแต่เรามีความสุข เรารู้สึกว่าเราทำมันได้ดีนะครับ ไม่ได้กดดันตัวเองมากนัก มาดูกันครับว่าแล้วอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไง ว้าว ว้าว นะฮะ พระเสาร์ขึ้นมานะครับ อืม ก็พระเสาร์ขึ้นมาอันแรกเลย อย่าเพิ่งตกใจ เพราะหมายถึงว่าในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้นะฮะ กองที่สามก็คือคุณจะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานนะครับ หมายถึงว่างานที่ทำอะครับ ค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็ท้าทายคุณมาก คุณเลยชอบมันมากๆเลย แล้วยิ่งพุชใส่มันเข้าไปมากขึ้นอีก ใครบางคนก็คือเต็มที่กับงานมากนะครับ แล้วก็พระเสาร์ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าเนื้อหางานฮะอาจจะมีรายละเอียด detail ที่ต้องรอบคอบมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วในหนึ่งเดือนข้างหน้าต่อจากนี้ไปนะครับ ให้เขาเรียกว่าอะไรดีครับ มีความละเอียดรอบคอบเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ ห้ามประมาทเลินเล่อเด็ดขาดนะครับ สองเลยครับ พระพฤหัสบดีขึ้นมาครับว่าในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าต่อจากนี้ไปคุณจะทำงานเนี้ยหรือว่าสิ่งที่เผชิญอยู่ครับได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับลุล่วงไปได้ด้วยดี ใครที่อยากจะไปเรียนต่ออะไรก็เป็นโอกาสของคุณแล้วนะครับ สามารถที่จะออกไปคว้าไว้ได้เลย เปลี่ยนงานใหม่อะไรใดๆก็ตามก็ขอให้ได้สัมภาษณ์ได้รับ offer ก่อนนะครับ แล้วถึงจะค่อยโยกย้ายกันไปนะครับ หรือกลับกันนะฮะ ใครที่ไม่ได้มี plan อยากจะย้ายงานใหม่ คุณก็มีโอกาสจะได้ขยับขยายนะฮะภายในหนึ่งเดือนนี้ มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนนี้ คนเดิมลาออกคุณต้องขึ้นไปแทน หรือได้รับ offer จากที่อื่นที่เขาเห็นศักยภาพของคุณนะครับ เพราะเทพธิดาแมงป่องขึ้นมานะครับ ก็คือหมายถึงเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่ดู challenging คุณมากขึ้น แต่คุณไม่ได้กลัวมัน คุณรู้สึกอยากจะก้าวข้ามมันออกไป อยากจะไปคว้ามันไว้ด้วยซ้ำ รวมไปถึงใครบางคนครับในหนึ่งเดือนนี้มันคือการเพิ่มเติม skill อะไรบางอย่างที่คุณ ยังขาดอยู่นะครับ อืม ให้มัน เอ่อ เพิ่มเติมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อุปสรรคใดๆอาจจะไม่มีครับ มีแค่ตัวของคุณเองที่อาจจะต้องเหนื่อยหนักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ใบนี้ขึ้นมาก็ระวังสุขภาพกันด้วยเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ มลภาวะอาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยออดๆแอดๆได้ ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอ ดื่มน้ำไม่มากพอ กินอาหารไม่เป็นประโยชน์นะครับ ไม่กินผักอะไรประมาณนี้ คือร่างกายของคุณค่อนข้างจะเซนซิทีฟมากในช่วงอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ ถ้าใครที่ต้องทำงานหนักมากๆ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้หนักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ At the end ครับ ได้ไพ่รูนใบนี้นะฮะ Minus ก็มันคือ Happy Ending นะครับ ภายในหนึ่งเดือนต่อจากนี้ไปนะครับ ไม่ว่าจะทำโปรเจกต์ทำอะไรใดๆก็ตามก็มันคือ balance ของความสุขครับ Work hard play harder fun harder นะครับ หรือในทางกลับกันก็คือเอ่อหน้าที่การงานของคุณดูมีความสนุกอยู่แล้วด้วยนะครับ มันดูเหมือนแบบเฮเย้ยวๆกันในที่ออฟฟิศที่ทำงานคือมันเป็นไวบ์ของความแบบสังคมคนทำงานที่ค่อนข้างที่จะ flexible ไม่ได้กดดันคุณมากนัก เพียงแค่เนื้องานณตอนนี้อีกหนึ่งเดือนเท่านั้นเองที่พระเสาร์ขึ้นมาว่าเออโฟกัสกับมันหน่อย ต้องรอบคอบกันมันหน่อยนะครับ แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้คนกองนี้นะฮะ แล้วก็ขอแถมแล้วกันนะครับ กองที่สามอีกหนึ่งใบนะฮะ อ่า ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับ ใบนี้ขึ้นมา อะไรบางอย่างก็คือคุณ คุณต้องละเอียดรอบคอบก็จริงครับ แต่ไม่ใช่แบบว่า อุ๊ย ชัวร์และแน่นอนแล้ว push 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 ไปเลยนะครับ ใบนี้หมายถึงการช้าๆนะครับ ถามความเห็นของคนอื่นด้วยนะครับ อย่ามัวแต่เพราะว่าคิดแล้วก็ทำอยู่ตัวคนเดียวนะครับ จะต้องเหมือนกับดึง ดึงคนอื่นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานมากขึ้นด้วย แล้วก็มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ครบถ้วนแล้วด้วยนะครับ เท่าที่สัมผัสได้ ท้ายที่สุดคือใครที่อยากจะไปเรียนต่อใดๆก็ตามนะครับ ขอให้ เอ่อ คุณเหมือนกับต้องเริ่มรีบเร่งนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้แบบว่าสมัครสอบภาษาอังกฤษเลย แต่กรณีไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม หรือใครอยากจะเปลี่ยนงานแล้วยังไม่ได้เริ่มหว่านเรซูเม่เลยต้องรีบ เพราะ เอ่อ period ของการที่จะคว้ามัน หรือว่าเริ่ม หรือว่าจะได้มาครับ ถ้าไม่เริ่มต้นในหนึ่งเดือนนี้ครับ คือพลังงานขึ้นมาบอกก่อนนะฮะ ว่ามันอาจจะสายเกินไป it's too late แล้ว ถ้ายังแบบไม่ได้เริ่มสิ่งที่ตั้งใจไว้ภายในเดือนนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะครับ ถ้าฟังแล้วชอบและใช่ก่อนฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ